สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนีงานเที่ยวครับวันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ลับของเชียงรายนะครับก็ตรงนี้ผมอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสามัคคีเชียงรายนะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปมาลับยังไงเดี๋ยวตามผมมา มาตากล้องตามมา ลับไม่ลับทางเข้าเป็นที่หยอดเหรียญซักผ้านะครับทุกคน ซักอบรีดอยู่ด้านหน้านะ คาเฟ่รับลับสวัสดีครับมามาตามมา วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับน้องขวัญเอง
สวัสดีค่ะ
ไปขึ้นไป ไป สวัสดีครับ ฮะ มีเมนูแนะนำผมไหมครับ เดี๋ยวเราไปชั้นบนกันครับว่าบรรยากาศด้านบนเป็นยังไง เดินไปล้มนี่ไม่ได้กินทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ย เปิดคลิป
ใช่ ฮะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง แสงสวยนะ ว้าว ข้างบนสวยนะเนี่ย นั่งไหนดีนั่งตรงกลางเลยไหมเดี๋ยวนั่งตรงกลางเลย บรรยากาศด้านบนสวยมากครับทุกคนนะมาทั้งทีต้องมาด้านบนเลยนะผมแนะนำเข้ามาดูใกล้ๆเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูให้นะครับของผมสั่งเป็นม็อกเทลมานะครับทุกคนเป็นสตรอเบอรี่โมจิโต้นะครับแล้วก็ของน้องขวัญนะครับจะเป็นมิ้นท์มิลเชคแล้วก็ของตากล้องเป็นช็อกโกแลตมิลเชคนะครับเดี๋ยวให้น้องขวัญชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงมาน้องขวัญเอาน้องขวัญชิมเลยครับ
โอเค ลงมือค่ะ <laughs> แบบนี้นะ
ของตากล้อง
อันนี้เป็นมิ้นท์นะคะ อืม เข้มข้นละมุนมากค่ะ มีกลิ่นมิ้นท์มาก กลิ่นมิ้นท์ชัดเจนมากค่ะ
มาเดี๋ยวผมจะชิมม็อกเทลนะครับสตรอเบอรี่โมจิโต้นะ
เราฝากในนี้เลย
ผมชอบตรงที่รสชาติหวานขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็กลิ่นหอมของมิ้นท์ขึ้นจมูกสุดยอดใช่กลิ่นมันขึ้นจมูกเลย อร่อยม็อกเทลที่นี่อร่อยครับผมเคยกินม็อกเทลอยู่สองที่นะแต่ที่เนี่ยผมถือว่าสุดกว่าอีกที่ยังไม่บอกเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมพาไปนะ
น้องไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ โอเค ครับทุกคนสำหรับ Secret Milk Bar นะครับก็จะมี สอง ชั้นด้วยกันนะครับ เริ่มจากชั้นแรกก็คือชั้นที่สองนะก็จะเป็นตรงเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็ตรงนั้นก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นชั้นที่สามนะครับก็จะที่ถ่ายวิวให้ทุกคนไปดูนะครับช่วงต้นๆเนาะก็วันนี้นะครับผมแล้วก็น้องขวัญเนี่ยขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับอาอยากเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยกดไลค์ Subscribe แล้วกดติดตามไว้นะครับวันนี้ผมกับน้องขวัญ
ลาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย